เวลา 18:37 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแดนนี่แอนนันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย นายแดนนี่แอนนันเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน เวลา 18:42 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมอคัมมุมบา ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทย นายมอคัมมุมบาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแซมเบียประจำมาเลเซียด้วย เวลา 18:45 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอทิริสิงเห อารัจิลาเคศรียานี วิชยันติ เอทิริสิงเห ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย นางเอทิริสิงเห อารัจิลาเคศรียานีวิชยันติ เอทิริสิงเห เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การวิจัยและฝึกอบรม กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกามาก่อน เวลา 18:52 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไฟยาตมูชิดกาซี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยนายไฟยาตมูชิดกาซี เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมกิจการเศรษฐกิจพหุภาคี และรักษาการอธิบดีกรมสหประชาชาติกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมาก่อน เวลา 18:56 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางคริสติน่า กูวายา ซันโทปูโลส ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนางคริสติน่า กูวายา ซันโทปูโลสเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำสาธารณรัฐบัลแกเรียมาก่อน
รัฐอินโดนีเซีย ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบความสุขสวัสดิ์และความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวอินโดนีเซีย การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งจากการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวอินโดนีเซียต่อการเป็นผู้นำและนโยบายของท่าน ด้วยนโยบายในการปฏิรูปภายในประเทศ และนโยบายการต่างประเทศ ตามลำดับความสำคัญของท่านประธานาธิบดี ทั้งภูมิภาคนี้และนานาประเทศก็จะสมหวังที่ได้เห็นอินโดนีเซียมีบทบาทอันโดดเด่นและเข้มแข็งในการจรรโลงเสถียรภาพและสันติภาพอย่างยั่งยืน สัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินโดนีเซียตลอดระยะเวลากว่า 7 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมีคุณค่าและสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทย ประเทศของเราทั้งสองได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันในการกระชับความร่วมมือในทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทของอาเซียนกอบกับความมุ่งมั่นร่วมกันรวมทั้งการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดีความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายในด้านการค้าการลงทุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาจะงอกงามแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างเสริมประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
37 นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567
ทางศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์วันนี้มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน 57 โรงเรียนในโครงการ CRA Open House ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยอันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่สนใจในสายอาชีพสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอบสนองความต้องการของประเทศพร้อมให้บริการสุขภาพของคนไทยอย่างยั่งยืน
โครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ณ หอประชุมกองทัพบก ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นหนึ่งวันที่ได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของพระพุทธองค์ และนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิต เหมือนกับหลายคนที่ได้นำไปใช้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ทั้งสุขภาพความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตในทุกมิติสามารถดูรายละเอียดและกดลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางเพจธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมและจะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ทางเพจด้วยเช่นกัน